สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโดนทิ้ง รีแอค วู้ สำหรับวงนี้เนี่ยต้องเท้าความก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่รู้จักเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เคยฟังเพลงไม่เคยดูรายการอะไรเลยนะคือวันนี้เนี่ยผมก็เล่นทวิตเตอร์ไปเรื่อยๆนะเลื่อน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 ไปแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง น่ารักทุกคนเขินจมูกบานเลยนะคนนี้คือแบบโอ้โห น่ารักจริงแล้ววงที่เราจะมา react ในวันนี้ก็คือวง Oh My Girl โอเคเราจะไปทำความรู้จักวงกันก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้จักใครเลยนะ รู้จักแค่ ที่จริงคนนั้นก็ไม่รู้จักเพราะว่ารู้แค่หน้าอย่างเดียวนะน่ารักโอเค Oh My Girl นะครับมีสมาชิกด้วยกัน7คนนะเดบิวต์ปี 2015 ค่าย WM Entertainment นะคนแรกนะครับคนแรกฮโยจองนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับ Oh My Girl นะช่วยฮโยจองเป็น leader นะครับหัวหน้าวงนะแล้วก็เป็น main vocal นะครับต่อไป มิมี่คนนี้สีผมแซ่บ คิมมีฮยอนนะครับ main rap โยโย่ main dance แล้วก็ vocal นะครับต่อไป UR คนนี้คุ้นอยู่ UR main dance lead vocal นะครับต่อไปซึงฮีคนนี้คุ้นมากรายการวาไรตี้เห็นบ่อยเห็นบ่อยฮยอนซึงฮีนะครับ main vocalist นะต่อไปจีโฮ คนนี้ สวยอยู่นะ จีโฮนะครับคิมจีโฮ lead vocal lead dance แล้วก็ visual นะครับคนนี้เป็น visual วงนะสมคำล่ำลือต่อไปบินนี่นะครับคนนี้หน้าเล็ก ตัวเล็กน่ารักบินนี่นะเบยูบิน vocalist นะครับคนต่อไป คนนี้เลยทุกคนคนนี้เลยคนนี้แหละ main ผมเองอารินนะน้องอารินเฟเยวอนเป็นมักเน่น้องเล็กด้วย lead dance แล้วก็ vocalist นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู MV กันเลยนะเพลงใหม่ล่าสุดคือเพลง nonstop นะครับเพิ่งออกมาเลยนะไป เพลงดีนะ ผมชอบเพลงนี้ผมชอบ ผมจำชื่อไม่ได้คนนี้จีโฮป่ะ อันนี้ UR มั้ง ชอบชอบชอบ ผมจะจำอารินได้ไหมเนี่ย คนนี้เมนแรปชัดเจนเลยสีผม เมื่อกี้อารินปะอยู่ทางซ้ายอ่ะ คนนี้ซึงฮีใช่ไหม บินนี่คนนี้บินนี่ โอ้จำชื่อไม่ได้อ่ะ เอ้ยชอบนะเพลงนี้ชอบ นี่คนนี้ไง น้องอาริน โหน่ารักมาก จีโฮวิชวลเนี่ยคนนี้ สวยสวย มินนี่ โย น้องหมีก็มา ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย สลสนา เอ้ย โอ้ โคตรน่ารัก เยสฉากนี้ชอบอ่ะ You are you are คุณหัวหน้าวงผมจำชื่อไม่ได้อะ <laughs> ขอโทษนะครับ ฮโยจองปะหัวหน้าวง น้องอารินข้างหลัง โอ้บิ๊กแบร์ Oh my girl nonstop city สุดยอดสุดยอด จบกันแล้วนะครับสำหรับ React น้องอารินเอาไม่ใช่ <laughs> React วง Oh My Girl นะครับ เพลง nonstop นะ ก็ฝากวง Oh My Girl แล้วก็น้องอารินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับนะ เพลงนี้มาแน่นอนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากติชมหรือว่าอยากให้กำลังใจกันก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้เลยนะครับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้안녕하세요.